มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทัวร์ลงเวียร์ศุกลวัฒน์นะคะ หลังให้สัมภาษณ์เลิกเบลล่า จากกรณีที่พระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์กับนางเอกสาวเบลล่ารานีนะคะ ได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวโซเชียล ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงผิดหวัง และไม่อยากให้ทั้งคู่เลิกรากันในครั้งนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ เวียร์ศุกลวัฒน์ค่ะได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดค่ะ เรื่องราวปิดฉากความรักดังกล่าว บอกว่ารัก 9 ปีกับนางเอกสาวเบลล่านั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ wonderful มากนะคะ ดีที่สุด ไม่ทำใจอะไรหรอกครับ อย่างที่บอกไปว่าเรารู้เราปรึกษากันตลอด เราคุยกันมานานแล้วครับ ไม่มีครับ ไม่มีมือที่ 3 บอกว่าอย่าไปโยงทำไมคนถึงเชื่อมโยงไปอย่างนั้น ซึ่งมันส่งผลเสียต่อคนอื่น เราเสียใจที่คนไปโยงและทำให้เขาเองเสียชื่อเสียง เลิกทำเถอะครับ เรื่องรถเช่าที่ต่างจังหวัดไม่มีอะไร ไม่ใช่พลอย ไม่ใช่ใคร มีผู้หญิงไปหาไหม ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้ มีคนคุยแล้วครับ ในวงการไม่มีหรอกครับ ก็มีคุยคุยเป็นเรื่องส่วนตัวก็แล้วกันเนาะ ยอมรับว่ามีคนเข้ามาคุยแล้ว เป็นสาวนอกวงการนะคะ บอกว่าขอเก็บเป็นเรื่องราวส่วนตัว เข้าใจว่าแฟนๆเสียใจแต่อยากให้เข้าใจการตัดสินใจของเรา ส่วนถามว่าจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมกับเบลล่ารานี มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งหลังจากให้สัมภาษณ์เวียร์ศุกลวัฒน์นะคะ ก็เกิดคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบอย่างมากมายในโลกโซเชียลค่ะ เพราะว่าผิดหวังในตัวของเวียร์ว่า move on ความรักครั้งใหม่เร็วเกินไป อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ